กราบสวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี สายหมู่ที่รักและเคารพทุกๆท่านนะขอรับมาในช่วงกองบุญวัตถุมงคลพ่อพราหมณ์ช่วงนี้ก็ทีๆนิดนึงนะฮะ วัตถุมงคลหรือว่าพระเครื่องที่นำมาให้ เอฟ ซี ได้ชมกันในวันนี้ก็เป็นพระเครื่องรุ่นพิเศษนั่นก็คือช่วงนี้พ่อพราหมณ์จะได้นิมนต์อัญเชิญอาราธนาพระเครื่องที่สามารถป้องกันรังสีนิวเคลียร์ได้แน่นอนนะฮะออกมาให้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั้งหลายได้บูชาสำหรับท่านที่ยังไม่มีพระเครื่องที่สามารถป้องกันรังสีนิวเคลียร์ได้นะฮะ สามารถบูชาร่วมบุญร่วมกุศลกับพ่อพราหมณ์ได้นะฮะแล้วก็เพื่อสวัสดิภาพความปลอดภัยของท่านและบุคคลอันเป็นที่รักในครอบครัวนะครับผมพระเครื่องรุ่นนี้ นะฮะวันนี้นะฮะเป็นตำนานครั้งแรกนะฮะของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เล็กวัดท่าขนุนนั่นก็คือ พระยอดขุนพลกาญจนบุรีนะฮะพ่อพราหมณ์ขออนุญาตเรียกว่าพระสมเด็จยอดขุนพลกาญจนบุรีนะฮะ เป็น พระที่ แอดมินเพื่อนท่านได้บูชามาจากเว็บวัดท่าขนุนโดยตรงนะฮะรับประกันแท้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ เดิมๆจากวัดนะครับผม พระยอดขุนพลกาญจนบุรีเนี่ยเป็นพระเครื่องที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กได้รับพระพุทธบัญชาจากองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะอันอันมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานเป็นที่สุดให้ได้จัดสร้างขึ้นมานะฮะ เพื่อที่จะรับภัยสงคราม นะพระเครื่องรุ่นนี้เป็นพระเครื่องรุ่นพิเศษที่ สมเด็จพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ทรงรับรองว่าเป็นพระเครื่องที่สามารถกันรังสีนิวเคลียร์ได้ เป็นมหาอุดเป็นแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีและเป็นมหาลาภ เรียกว่าเป็นทุกๆด้านนะฮะพระเครื่องรุ่นนี้เรียกว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กท่านบอกว่าครบทุกด้านนะฮะแต่ว่าให้เป็นเรื่องของคงกระพันชาตรีมหาอุดนะฮะเป็นตัวนำนะฮะด้านหน้าก็จะเป็น องค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนะฮะปางป่าเลไลนะฮะด้านข้างก็จะเป็น ท่านพ่อหนุมานนะฮะหนุมานเออด้านข้างก็จะเป็นพญาลิงเผือกนะฮะด้านข้างจะเป็นพญาลิงเผือกนะครับผม ฉัตรห้าชั้นนะฮะ นะครับเป็นปางป่าเลไลด้านหลังก็จะเป็นท่านพ่อหนุมาน นะฮะ จะเป็นท่านพ่อหนุมานเชิญธงนะฮะท่านพ่อหนุมานเชิญธงนี้เป็น ลักษณะเด่นโดยเฉพาะนะฮะที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้รับพระพุทธบัญชาจากองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ให้ทำขึ้นมานะฮะด้านขอบข้างๆนี่ก็เป็น ยัน เนี่ยพระคาถานะฮะมงกุฎพระพุทธเจ้า นะครับผมหนุมานเชิญธงทรงสิงห์นะครับ ส่วนผสมเนี่ยเนื้อเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อดินกากยายักษ์นะฮะส่วนผสมก็จะมีส่วนผสมกากเพชรที่เพื่อนๆเห็นระยิบระยับพริบพรับพริบพรับนั่นคือกากเพชรกากเพชรส่วนนี้เนี่ยเป็นเรื่องของคงกระพันชาตรีมหาอุดนะฮะแคล้วคลาดปลอดภัย อันเนี้ย สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มีพระพุทธบัญชาให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กได้จัดทำส่วนผสมเป็นแบบนี้นะฮะพุทธาภิเษกเมื่อวันที่สิบห้าเดือน พฤษภาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าคือปีที่แล้ว นะพระเครื่องรุ่นนี้ได้หมดไปจากวัดในระยะเวลาอันรวดเร็วที่สุดนะฮะ เปิดจองแค่ ไม่กี่ชั่วโมงอะไม่ไม่ถึงสองชั่วโมงเลยฮะ หมดไปจากวัดในระยะเวลาอันรวดเร็วที่สุดเลยนะฮะนี่นะฮะทุกวันนี้ก็อาจจะพอหาได้นะครับแต่พ่อพราหมณ์ก็นิมนต์อัญเชิญอาราธนามาก็เอามาทำกองบุญนะฮะเอามาทำกองบุญวัตถุมงคลนะฮะก็ถือว่า เป็นราคาที่สมเหตุสมผลและก็ราคาที่ไม่แรงและที่สำคัญ ได้พระแท้พระดีและพระกันรังสีนิวเคลียร์ได้ แล้วก็เป็นพระเครื่องที่จะเป็นตำนาน อีกหนึ่งรุ่นของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กนะฮะที่ ทำขึ้นมาเพื่อรับภัยสงครามโดยเฉพาะกันรังสีนิวเคลียร์ได้ กันโรคระบาดได้ ป้องกันคุณไสยคุณผีคุณคนเดรัจฉานวิชาอาถรรพ์คุณสาปคุณแช่งคุณด่าลมเพลลมพัดเสนียดจันไรสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงได้และเป็นมหาลาภ ช่วยให้มีความคล่องตัวในการดำรงทรงชีวิตธุรกิจการงานเป็นมหาเมตตามหานิยมเดินทางปลอดภัย นะถ้าเกิดท่านใดเพื่อนๆท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามพ่อพราหมณ์ได้นะฮะที่ ไอ ดี ไลน์ เมธแปดแปดสี่เจ็ดนะฮะภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก M E A D แปดแปดสี่เจ็ด นะครับผมวันนี้ก็อยากจะเอามาให้เพื่อนๆชมนะฮะ คือสมเด็จยอดขุนพลกาญจนบุรี นะครับผม ช่วงนี้ก็อาจจะหาค่อนข้างยากแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดก็ แอดไลน์สอบถามมาได้ครับที่ M E A D แปดแปดสี่เจ็ด ไอ ดี ไลน์ นะครับผมสวัสดีครับ